อันนี้ ทำ นัตโตะ สำหรับ ถั่ว เหลืองเม็ดเต็ม แห้งหนึ่งกิโลกรัม โดยใช้ หัวเชื้อที่เป็น ผงนัตโตะที่เราเอาไปตากแดด แล้วก็เก็บเป็นผง ผงนัตโตะไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรอย่างอื่นเพราะว่า เรามี นัตโตะ ที่ยังไม่ได้ตากแดดที่เราทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็มีความอร่อยเป็นปกติ ใส่ผงเห็ดหอม แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว มี หัว หอม มีพริก ใส่ไปบ้างนิดหน่อย ถ้าเป็น ที่นิยมกันเขาก็จะใส่ ความเผ็ดที่ได้จากมัส มัสตาร์ด เขายังไม่นิยมใส่วาซาบิเพราะวาซาบินี้เขาจะมี ความ ฉุนความเผ็ดที่ ที่แรง ก็เลยเขาจะใช้เป็นมัสตาร์ดส่วนเราเป็น เป็นพริก พริกป่นก็ได้หรือว่าพริกสดก็ได้ พริกสดเราหาได้ง่าย ที่นี่ก็มีบางพื้นที่ที่อยู่ ใกล้น้ำที่มีระบบน้ำก็เอาน้ำเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็จะได้รอบสองจ้ะ เราพื้นที่ของเราเรามีฮิวมัสด้วย ผลผลิตรอบสองนี่ก็จะต้องดีละ ก็จะได้ ไม่เหนื่อยหลายรอบอะ คำว่าเหนื่อยหลายรอบหมายถึงว่าไม่ต้องลงไปปลูกอีก ขั้นตอนของการปลูกก็ ก็ไม่ต้อง ก็เป็นขั้นตอนของการดูแลแล้วก็เก็บเกี่ยวก็ได้สองรอบ ซึ่งจะเป็นข้าวที่อายุไม่นานจ้ะ ข้าวนี้ก็จะเป็นข้าวสีชมพู ข้าวสีชมพูเป็นข้าวเจ้า เขาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นแหละ แต่สีภายนอกสีใบข้าวก็จะเป็นสีชมพู เดี๋ยวเราก็จะได้มีต้นพันธุ์กันจ้ะ ใครที่ต้องการเราจะส่งให้ เราจะได้เอาไปขยายพันธุ์กันต่อ เราเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว หรือว่าผู้ที่ มีพื้นที่ไม่มากอยากจะปลูก ปลูกน้อยๆฮะปลูก ใน ในพื้นที่ที่เราทำขึ้นมา เฉพาะ บางทีเขาก็ปลูกใน ในอ่างในบ่อในท่อ ท่อ ท่อซีเมนต์อะที่เขาใส่ดินใส่น้ำอะ บางพวกเนี่ยเขาจะปลูก ใส่ท่อซีเมนต์หลายๆท่อเลยนะ ท่อซีเมนต์เรียงกัน เยอะเลยเพราะว่าเขาจะควบคุมน้ำได้ ควบคุมพวกวัชพืชได้ ควบคุมได้ง่ายอ่ะ วัชพืชแบบหญ้าที่เขามีรากยาวๆอย่างเงี้ย พออยู่ในบ่ออย่างเงี้ย เวลาไป ดึงออก ก็ก็จะอยู่ในบ่อนั่นแหละไม่ได้ ขยายไปไกลก็ ทำให้ กำจัดวัชพืชได้ง่าย แล้วก็คำนวณเรื่องของอาหารในบ่อนั้น แล้วถ้าทำอย่างนี้สามารถปลูกได้ แทบทั้งปีละ ระบบ โดยใช้บ่อที่ว่ามาเนี่ย แต่นี้พอเรารู้อย่างนี้ถ้าเราใช้ระบบแบบ ใช้เป็นแปลงนาใหญ่ๆก็ได้นะ ตามปกติแล้วพอฤดู ร้อน ด้วยสภาพของผืนดินเนี่ย ในแต่ละที่ก็ตามอ่ะ ก็จะเกิดความแห้งแล้ง แม้ว่าพื้นที่นั้นเขา จะเป็นดินที่ดีก็ตาม แต่ก็ยังไม่ สามารถที่จะ เก็บน้ำไว้ได้อะ ถ้าน้ำไม่ไม่เยอะพอ เราก็ใช้วิธี วางแผน ใช้พลาสติกปูจ้ะพลาสติก ที่ ที่กันน้ำรั่ว ปูแล้วก็เอาดินลงไป คำนวณ ความลึกของต้นข้าวอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ขนาดของแปลงก็ เอาแบบจัดการได้ไม่ยากเนี่ยฮะ เพราะว่าคำว่าจัดการได้ไม่ยากหมายถึงว่าถ้าไป ถ้าไป ไปขุดดินในตรงนั้นน่ะพลาสติกอาจจะขาดได้นะความหมายคืออย่างนี้ เราก็ต้อง เอาแบบที่พอดีพอดี ถ้าอย่างเงี้ยก็จะปลูกข้าวในหน้าแล้งได้ซึ่งคาดว่า อนาคตเขาก็จะต้องทำกันอย่างเงี้ยแหละจ้ะเพราะว่า แก้ปัญหาภัยแล้ง หรือบางพวกแก้ปัญหาภัยแล้งก็โดยการ ใช้บ่อซีเมนต์ที่ว่ามาเนี่ยฮะ ใช้บ่อซีเมนต์ได้หลายบ่อ ซึ่งเขาก็คำนวณหมดแล้วค่าบ่อซีเมนต์ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ใช้ได้นานเลยจ้ะใช้ได้หลาย หลายสิบปีเลยอะ แล้วก็ต้องดูว่าผลผลิตออกมาดีไหม คุ้มกับ การลงปลูกไหมในพื้นที่ที่คำนวณไว้ แต่ที่ผ่านมาเขาทำแล้วเขาบอกว่าคุ้มนะ ใช้บ่อซีเมนต์ แต่การใช้บ่อซีเมนต์ก็ ทำให้ พื้นที่ตรงนั้นก็จะต้อง ถูกยึดพื้นที่โดยบ่อซีเมนต์เนี่ยแหละจะปรับเป็นอย่างอื่นก็ยาก และคำว่าบ่อซีเมนต์เนี่ยก็เป็นความหมายว่า ถ้าเราไปขุด ไป ทำงานเขาก็ไม่เสียหายง่ายไม่เหมือน ที่เป็นพลาสติก ปู จะขาดได้ เขาก็เลยใช้บ่อซีเมนต์ หรือว่าบางพวกเขาก็ใช้วิธีคือ ปลูกข้าวในกระสอบก็มี การปลูกข้าวในกระสอบนั้นก็จะเป็นแบบ ปลูกเป็นฤดูล่ะ เพราะว่ากระสอบก็ขาดง่าย รดน้ำน้ำก็อยู่ในกระสอบ แล้วก็ผลผลิตออกมาก็จะได้เต็มที่เลยเพราะว่าเขาปรุงดิน แล้วก็บรรจุกระสอบ เราก็มี สูตรของการปรุงดินในการปลูกข้าวก็คือให้ดินร่วนนั่นแหละ จัดเตรียมวัสดุ แต่ทั้งหมดแล้วนี่นะ เรามีผืนที่ผืนนา แล้วก็ถ้าเป็นผืนที่นาที่ น้ำไม่ ไม่ท่วม หรือว่า ไม่ไหลไปที่อื่นหรือว่าที่อื่นไม่ไหลเข้ามาเนี่ย เราควบคุมได้อย่างนี้นี่ ก็จะป้องกัน การสูญเสีย ความอุดมสมบูรณ์จากพื้นที่แต่ว่า เวลาน้ำท่วม เขาก็ได้ประโยชน์จากน้ำก็มีนะเนี่ยเพราะว่า อาหารของพืชก็มากับน้ำด้วยจ้ะมากับน้ำที่ท่วมนั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่มาด้วยก็คือพวกเคมี ที่เป็นพิษจากพื้นที่อื่นที่เขาใช้กัน ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงพวกเนี้ย สารพัดรูปแบบ ซึ่งก็จะปนไปกับ สัตว์ที่อยู่ในน้ำหรือว่าอยู่ในพื้นที่นั้น อยู่ในหนู อยู่ในแมลง อยู่ในปลากุ้งปูพวกเนี้ยฮะ แล้วผู้ที่ ไปเอาสัตว์พวกนี้มากินเนี่ย ก็จะได้รับ สารพิษโดยตรง คำว่าโดยตรงก็คือ สัตว์นั้นเก็บสารพิษไว้เลยล่ะ แล้วก็ไปกินเข้าสู่ร่างกายโดยตรง ส่วนพืชเอง เรายังเอามา ล้าง เอามายังแช่ น้ำหมักได้เขาแกงแก้ไขได้ ได้มากกว่า ที่เขาเอาซากสัตว์มากิน ดังนั้นในตอนนี้ ไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่เขาบอกว่ามี ในข้าว ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา ในความหมายคือ ไม่ต้อง ยุ่งยากในการหา อาหารนะ จริงแล้วไม่ใช่เลยจ้ะ กิเลสเขา ยึดพื้นที่ ทำให้ซากสัตว์ ถูกกิเลสยึดพื้นที่มากกว่าก่อนๆเยอะเลย ถึงขนาดเป็นของที่เป็นพิษเลยล่ะ แล้วพอมาพูดถึงอย่างนี้นะ เรามาดูแบบที่เขาทำน้ำปลาร้ากันอะ น่ากลัวไหมล่ะจ๊ะ น้ำปลาร้ายาฆ่าแมลงอะ น้ำปลาร้า มี ยาฆ่าหญ้าด้วย มีของที่เป็นพิษอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งเราอาจจะบอกว่า เขามีการตรวจสอบ เขาก็ตรวจสอบอยู่แล้วล่ะจ้ะ มีการตรวจสอบ แล้วก็ มีเกณฑ์ ถึงความปลอดภัยว่ารับได้เท่าไหร่ ซึ่งเขาก็ ปกติแล้วจะต้องไม่มีสิ่งที่ไม่ปลอดภัย แต่นี่เขามีสิ่งที่ไม่ปลอดภัยเพิ่มเข้ามาไง เพราะว่าพวก ปลา ถ้าเป็นพวกน้ำปลาหรือปลาร้านี่นะ เดี๋ยวนี้เขามีของที่เป็นพิษเต็มไปหมดเลยอะแม้แต่ปลาที่อยู่ในทะเล เพราะว่าน้ำทะเลเขาก็มาจากน้ำ ที่อยู่บนบกนี่แหละจ้ะ แล้วลักษณะทะเลที่ว่ามาเนี่ย ก็เป็นทะเลที่อยู่ใกล้กับ แหล่งน้ำที่อยู่บนบกด้วยจ้ะ ดังนั้นก็เลยมีสารพิษเข้าไปในตัวของสัตว์เยอะแยะไปหมดเลยล่ะ แล้วกิเลสก็บังคับให้ไปกินแล้วจ้ะ เขาก็รู้กันอยู่นะแต่เขาต้อง เขาอยากจะกินน่ะ เพราะว่าเขาอาฆาตเบียดเบียนกันมา สลับสับเปลี่ยนกันเอา ร่างกายกันมากินน่ะโดยการ ผ่านการฆ่าการทำร้ายทำลายกัน เพื่อ ให้กิเลสเขายึดธรรมยึดธาตุ โดย หลอกลวงว่าที่ ที่ฆ่านั้นก็เพื่อเอามากิน ซึ่งจริงแล้วอ่ะ กิเลสบังคับให้ฆ่าจ้ะโดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเอามากิน เพราะเขาหลอกให้เป็นศัตรูกัน เป็นศัตรูกับตัวเอง โดยไม่รู้ว่าศัตรูตัวจริงที่ยึดธรรมยึดธาตุ ก็คือกิเลสนั่นเอง มีแผนงาน ที่น่า ทำเยอะแยะเลยนี่นะ เราก็ มีอะไรเราก็ทำไปก่อนแหละจ้ะ เพราะว่าเป้าหมายของเรา คือการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจ้ะ สิ่งที่เราทำ เมื่อ ทำแล้วสะดวก ทำแล้วได้ ตาม เป้าหมายที่เราต้องการ ก็เป็นโอกาสในการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำแล้วไม่สะดวก ไม่ได้เป้าหมายที่เราต้องการ ก็เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยเราได้รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดเวลาจ้ะในทุกความเป็นไปของชีวิต ซึ่งก็ รับรู้ จาก แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่เรา รับรู้ได้จากการรับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นศูนย์รวมของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ของพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาของพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร